สวัสดีครับผมจิ๋วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บางเชือกหนัง 13 นะครับ เป็นรอยต่อนะครับ กับ วัดมะพร้าวเตี้ยนะครับ มารับผู้ป่วยนะครับผม ตอนนี้โครงการของเรา ได้ใช้วิธีการมารับผู้ป่วยยันถึงบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับผม เป็นผู้ป่วยวัย 62 ปีนะครับ เป็นหญิงนะครับ คุณมณีทองงามดีนะครับ ติดเชื้อไวรัสโควิดนะครับ ตอนนี้ตรวจแล้ว ขึ้น 2 ขีดนะครับ อาการคือตัวร้อนมากเลยนะครับผม อยู่ อาการตัวร้อนนะครับฉีด ชิโนฟาร์มมาแล้ว 2 เข็มแอสตรามาแล้ว 1 เข็มครับ ก็ยังติดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อสาย เลยนะครับ ให้ออกมานะครับ ตอนนี้ผมพร้อมรถ ambulance นะครับ รถนำที่จะส่งไปโรงพยาบาลรักษา เราได้ติดต่อทางโรงพยาบาลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมต่อสายนะครับ สักครู่นะครับ ตอนนี้เฮียจิ๋วใช้วิธีการที่มารับถึงบ้านเลยนะครับ แล้วก็ส่งตัวเลยนะครับ เอาเฉพาะคนที่ติดจริง ๆ นะครับ ตัวที่บ้านพบแล้วติด
ครับ
ตอนนี้รถมาถึงตรงหน้าปากซอยบางเชือกหนัง 13 แล้วนะครับ
ครับครับ
ครับครับผม
ตรงนั้นเลยใช่ไหมเนี่ยผมไม่ได้ให้ลูกออกมาส่ง
อยู่ตรงนี้เลยครับ อยู่ตรงร้านที่ขายอาหารอยู่ครับ
ครับครับครับ
เดี๋ยวเห็นมีรถเปิดไซเรนอยู่นะครับ ครับผมครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวนะตอนนี้เดี๋ยวผมจะเดินไปรอหาผู้ป่วยนะครับผมอาคิวฮะ ถ่ายฮะ เดี๋ยวแต่งชุดก่อนนะฮะ ผมรายงานอยู่ที่บางเชือกหนัง 13 นะครับ เป็นรอยต่อระหว่างเขตภาษีเจริญนะครับ สวัสดีครับน้องขวัญสวัสดีครับคุณปรวัตรก็ใครที่มีผู้ติดเชื้อนะครับ ตรวจที่บ้านตัวเองแล้วขึ้น2 ขีดนะครับติดต่อเฮียจิ๋วได้เลยนะครับเฮียจิ๋วจะมารับทันทีเลยนะครับ แล้วก็เอาไปส่งโรงพยาบาลด้วยตนเองเลยนะครับ รูปถ่ายฮะ นะครับ ฉีดชิโนฟาร์มมาแล้ว2 เข็มนะครับแอสไซ1 เข็มนะครับก็ยังติดนะครับดังนั้นแล้วตอนนี้นะครับตัวลิงตัวใหม่มาครับ โอไมคอนนะครับผมก็ ผม ไม่มั่นใจว่ามันจะเข้ามาเมืองไทยเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผมเดี๋ยวเราจะ รอผู้ป่วยเดินมานะครับ รายงานอยู่ที่บางเชือกหนัง 13 นะครับผม ดูบรรยากาศแถวๆนี้นะครับ อยู่ในเขตตลิ่งชันนะครับมันรอยต่อกับเขตภาษีเจริญนะครับ ผมเลยต้องมานะครับ เพราะว่า มันใกล้ๆกันนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ยินดีรับใช้นะครับ เดี๋ยวผมเดินไปหาผู้ป่วยกันนะครับ การรักษาก็ตอนนี้อยู่ในโรงพยาบาลของโรงพยาบาลธนบุรีอยู่นะครับ มาถึงแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณแม่ชื่อคุณ ตรง
มณีทองคำดี
ทองคำดีนะตรงนะแม่นะอายุ62 ปีนะแม่นะ
ใช่ค่ะ
ใช่แม่ไม่ต้องร้องไห้แม่ มาเดี๋ยวจิ๋วพาไปรักษา ที่เดิมไหมพี่นครเดี๋ยวพาไปโอเค
ขออยู่ห้องลูกสะใภ้นะ
แม่อยากอยู่ใกล้ห้องลูกสะใภ้ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวผมจะเดินเรื่องให้นะแม่นะแม่ไม่ต้องร้องไห้แม่เอาของขึ้นรถก่อนแม่ไป
เดี๋ยวเอาไว้ข้างหน้าเลยครับ
ไว้ข้างหน้าเลยคือเปิดประตูให้นะ
เปิดเรียบร้อยแล้ว
โอเคนะครับ ท่านร้องไห้นะฮะท่านเสียใจทางนี้แม่ทางนี้แม่ทางนี้เลย โอเค โอเคนะแม่นะไม่ต้องร้องไห้นะแม่นะเดี๋ยวจิ๋วไปส่งนะแม่นะโอเคโอเคแม่โอเคแม่ ถ่ายรูปไปนะ โอเคนะครับผม แกก็มีความเสียใจและกังวลใจอย่างยิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะไปส่งท่านด้วยตนเองนะครับเดี๋ยวเราไปกันนะครับ ท่านนั่งอยู่ข้างหลังนะครับ โครงการเราเนี่ยนะครับก็คือเฮียจิ๋ว รับเองส่งเองเลยนะครับ ไปกันให้สุดๆเลยครับฉีดก็ยังติดใช่ครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับ เฮียจิ๋ว ทำเหมือนแต่ก่อนนะฮะคือรับที่บ้านเลย แล้วก็ส่งให้เลยนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เราไปกันสู้กันนะครับเพื่อจะได้ทุกคนจะได้ปลอดภัยจากโควิดร้ายอันนี้นะครับ ถ้ามา ในชาวภาษีเจริญไม่ต้องเป็นห่วงนะครับชาวใกล้เคียงก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะมีเฮียจิ๋วอยู่ทั้งคนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ยายร้องไห้สงสารยายมากนะครับ ยายเป็นห่วง ลูกหลานด้วยจะต้องดูแลลูกหลานด้วยหลายอย่างเลยนะครับ ครับขอเบอร์โทรด้วย 0918815528 นะครับเบอร์เฮียจิ๋วเข้าไปดูได้ในเพจเลยนะครับ เข้าไปดูในเพจเฮียจิ๋วได้เลยนะครับผม ใครที่ตรวจขึ้นแล้ว2 ขีดนะครับ โทรมาหาเฮียจิ๋วนะครับ ส่งแล้วเฮียจิ๋วจะ add ไลน์แล้วก็จะส่งเอกสารในคัดกรองก่อนนะครับคัดกรองเสร็จแล้วผมก็จะส่งรักษาทันทีโดยมีหน่วยแพทย์รองรับให้เรียบร้อยเลยนะครับ ในเครือโรงพยาบาลธนบุรีนะครับ ท่านร้องไห้เนาะเมื่อกี้ใครดูเดี๋ยวใครไปดูย้อนหลังดูนะครับ เดี๋ยวเฮียจิ๋ว เดี๋ยวก่อนนะครับ ฉีดมาแล้วนะครับ3 เข็มเลยนะครับ3 เข็มยังติดเลย มันน่ากลัวมากเลยนะครับ แกฉีดมานะครับฉีด ชิโนฟาร์ม2 เข็มแอสตรา1 เข็ม นั่นท่านนั่งอยู่ข้างหลังนะครับ รถโยกๆหน่อยนะครับผม ก็ยังติดนะครับผมตอนนี้เราจะนำส่งไปที่ hospital นะครับ อยู่ที่สาทรซอย 1นั่นเดี๋ยวเฮียจิ๋วขอจบรายงานเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครที่มีความจุดประสงค์ที่จะให้เฮียจิ๋วช่วยเหลือนะครับ โทรมาได้นะครับ 0918815528 เดี๋ยวเฮียจิ๋วขอ ไปนำส่งก่อนนะครับเพราะรถมันโยกเยกมากเลย นะครับผม โอเคนะครับงั้นมีอะไรเดี๋ยวก็คุยกันใหม่นะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม